อันว่าพระราชาทรงยังชนทั้งหลายให้รู้ทั่วแล้วอีกว่าอันว่าชนทั้งหลายจงกระทำซึ่งมหรสพอันว่าสินไหมมานเท่านี้ย่อมมีแก่ชนทั้งหลายผู้ไม่กระทำอยู่ดังนี้อันว่านายกุมภโคสกะนั้นผู้อันนางสนมนั้นกล่าวแล้วอย่างนั้นนั่นเทียวลบเล้าอยู่ไปแล้วนำมาแล้วซึ่งกหาปณะทั้งหลายสามแม้อีก อันว่านางสนมนั้นส่งไปแล้วซึ่งกหาปณะทั้งหลายแม้เหล่านั้นแก่พระราชาส่งไปแล้วซึ่งข่าวสารโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยอีกว่า ในการนี้อันว่าพระราชาทรงส่งไปแล้วซึ่งบุรุษทั้งหลายขอจงทรงยังราชบุรุษทั้งหลายให้ร้องเรียกซึ่งนายกุมภโคสกะนี้เถิดดังนี้อันว่าพระราชาทรงส่งไปแล้วอันว่าราชบุรุษทั้งหลายไปแล้วในที่นั้นถามแล้วว่าอันว่าบุรุษไหน ชื่อว่ากุมภโคสกะดังนี้แสวงหาอยู่เห็นแล้วซึ่งนายกุมภโคสกะนั้นกล่าวแล้วว่าแน่ท่านผู้เจริญ อันว่าท่านจงมาอันว่าพระราชาย่อมรับสั่งหาซึ่งท่านดังนี้อันว่านายกุมภโคสกะนั้นกลัวแล้วกล่าวแล้วซึ่งคำทั้งหลายมีคำว่าอันว่าพระราชาย่อมทรงรู้จักซึ่งเราหาไม่ได้ดังนี้เป็นต้นไม่ปรารถนาแล้วเพื่ออันไปครั้งนั้นว่าบุรุษทั้งหลายจับแล้วซึ่งนายกุมภโคสกะนั้นที่อวัยวะทั้งหลายมีมือเป็นต้นฆ่ามาแล้วด้วยการกระทำด้วยกำลังอันว่าหญิงนั้นเห็นแล้วซึ่งบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นคุกคามแล้วว่าแน่บุรุษผู้อันบุคคลแนะนำได้โดยยากทั้งหลายเว้ยอันว่าเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ไม่สมควรเพื่ออันจับซึ่งลูกเขยของเราที่อวัยวะทั้งหลายมีมือเป็นต้นย่อมเป็นดังนี้กล่าวแล้วว่าแน่พ่อว่าท่านจงมาอันว่าท่านอย่ากว่าแล้วอันว่าเราเฝ้าแล้วซึ่งพระราชาจักทูลยังพระราชาให้ทรงตัดซึ่งมือทั้งหลายของบุรุษทั้งหลายผู้จับซึ่งอวัยวะมีมือเป็นต้นของท่านนั่นเทียวดังนี้พาเอาซึ่งธิดาไปแล้วข้างหน้าถึงแล้วซึ่งพระราชวังยังเพศให้เป็นไปรอบแล้วผู้ประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงได้ยืนแล้วณที่สุดแห่งหนึ่ง จบประโยคเก็ง อันว่าบุรุษทั้งหลายฆ่าไปรอบแล้วนำมาแล้วซึ่งนายกุมภโคสกะแม้นอกนี้นั่นเทียวครั้งนั้นว่าพระราชาตรัสแล้วกับนายกุมภโคสกะนั้นผู้ถวายบังคมแล้วยืนแล้วว่าอันว่าเจ้าเป็นผู้ชื่อว่ากุมภโคสกะย่อมเป็นหรือดังนี้อันว่านายกุมภโคสกะกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพุทธิเทพพระเจ้าข้าว่าอย่างนั้นดังนี้ อันว่าพระราชาตรัสถามแล้วว่าอันว่าเจ้าลวงแล้วย่อมเคี้ยวกินซึ่งทรัพย์อันมากเพราะเหตุไรดังนี้อันว่านายกุมภโคสกะกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพุทธิเทพอันว่าทรัพย์ของข้าพระองค์จักมีแต่ที่ไหนอันว่าข้าพระองค์กระทำแล้วซึ่งการรับจ้างย่อมเป็นอยู่ดังนี้อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่าอันว่าเจ้าอยากกระทำแล้วอย่างนี้อันว่าเจ้าลวงแล้วซึ่งเราทั้งหลายเพราะเหตุไรดังนี้อันว่านายกุมภโคสกะกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอันว่าข้าพระองค์ย่อมลวงหาไม่ได้อันว่าทรัพย์ของข้าพระองค์ย่อมไม่มีดังนี้ครั้งนั้นอันว่าพระราชาทรงแสดงแล้วซึ่งกหาปณะทั้งหลายเหล่านั้นแก่นายกุมภโคสกะนั้นตรัสแล้วว่าอันว่ากหาปณะทั้งหลายเหล่านี้ของใครดังนี้อันว่านายกุมภโคสกะนั้นรู้พร้อมแล้วคิดแล้วว่าโอ้อันว่าเราเป็นผู้ฉิบหายแล้วย่อมเป็นอันว่ากหาปณะทั้งหลายเหล่านี้ถึงแล้วซึ่งพระหัตถ์ของพระราชาอย่างไร หนอแลดังนี้แลดูอยู่ข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยเห็นแล้วซึ่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นแม้สองผู้ทั้งประดับแล้วทั้งตกแต่งแล้วผู้ยืนแล้วณที่ใกล้แห่งประตูแห่งห้องคิดแล้วว่าอันว่ากรรมนี้หนักหนอ